ก็คือเมื่อกี้ ลงไปซื้อของในเซเว่นใช่ไหม ซื้อจับเชมา มีแต่จับเช แต่มันไม่มีข้าว อร่อยมากอะ ทำอะไรกันอยู่ กินจับเชกันไหมคะ นี่เราจะมาไลฟ์ให้คน ดูว่าเรากินอะไรบ้าง อร่อยไหมคะ อร่อยมาก จับเช in Japan เที่ยวให้สนุกนะคะ ได้ค่ะ ของโปรดเลยค่ะ จับเช กินจับเชยังไงให้สวย อย่าลืมหาข้าวกินกันนะคะ แต่ตอนนี้มัน 4 ทุ่มแล้วปะ ตึง และนี่ก็คือ คาราเมลที่เราลงไปซื้อกดตู้กันมาเมื่อกี้ ดูซิว่าจะเป็นยังไง ขอดมกลิ่นก่อน กลิ่นหอมคาราเมล อยู่คนเดียวค่ะ ไม่ได้อยู่กับใคร อยู่ในราคา อยู่ในใจทุกคนค่ะ มีความรสชาติคล้ายๆลูกอมโอปิโก้ แต่ว่าเป็นกลิ่นคาราเมล รู้จักโอปิโก้ไหม กินยั่ว ทุกคนอย่าลืมซื้อข้าวมากินด้วย ตอนนี้ที่นี่เที่ยงคืนครึ่ง คือเก๋อะ หลับไป ตั้งแต่ 3 โมง 4 โมง จนถึง3 ทุ่ม ทุกคนคงงงเดี๋ยวเฮ้ยเอา มาทำอะไรที่ญี่ปุ่น เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีไปเจออินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่นๆ เพราะว่า ได้เนื่องในโอกาสที่เราได้มาเที่ยวญี่ปุ่นกับทางครูค เขาให้เรามาเที่ยวนะคะ แล้วก็ อุ๊ย ดีสิ อยากมาอยู่พอดี สวัสดีค่ะพี่บอย เดอได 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 ชื่อเก๋ไก่ค่ะ ไม่ใช่เดอได เดี๋ยวจะกินสลับสลับกัน กลิ่นเหมือนเอแคร์เลย เที่ยวให้สนุกนะครับ อุ้ย ได้เลยค่ะพี่บอย เดี๋ยวหนูเที่ยวฝาก ก่อนอื่นเอาเอแคร์ยักษ์มาฝากก่อนได้ไหม หอม เหมือนขนมฮอกไกโดเลย Oh my god มันนุ่ม นุ่มแบบนุ่มแบบ มันจุ้มจุ้มมาก ของดีจากเซเว่น อร่อย อร่อยแสงออกปาก เอาไปใส่แสงให้หน่อยนะ อร่อย <laughs> ถามจริง ถามอะไรคะพี่ฝ้าย แต่เรามีหมู มีขนม แล้วก็มีหมู เดี๋ยวเราจะลองกิน สูตรใหม่ ลองดูสิ รสชาติจะเป็นยังไง ปากเลอะ เดี๋ยวมันก็ไปผสมกันในท้องละนา พี่เก๋หยุด มันหยุดไม่ได้ เฮ้ยมันดีนะ หวานเค็มผสมกัน อร่อย เอาอีกคำดิ เอาหัวหอมมั่ง หัวหอม อ้าว นี่ ฮ่า อิตาดากิมัส ของอร่อยกับของอร่อยมันมาเจอกัน มันจะไม่อร่อยได้ยังไงครับผม อร่อย อร่อยนะคะ จริงๆ ลองดู แบบนี้ ผสมกับ แบบนี้ ดี จบ งำงำงำ ดี ดี ดีมาก ดี พี่ลีโอพูดถูกลีโอพูดว่าอะไร อร่อยไม่อร่อยดูจากครีมที่ปากพี่เก๋ได้ ถูกต้อง เอาคำใหญ่เลย คำนี้คำใหญ่ นี่ ใส่ยัดไส้ดีกว่า นี่ มันอาได้ อาให้ก่อน เปิดประตู งาม เราเปลี่ยนไส้เบอร์เกอร์ข้างในกันดีกว่า ว้าว ว้าว สอดไส้ครีม สอดไส้หมู <laughs> พี่เก๋ไปเกาหลีเหรอตอนนี้อยู่ญี่ปุ่น เอ้ย เออดีว่ะ ดูดู นี่แล้วเราก็เป็น replan แพ็กเกจใหม่นะคะ <coughs> เป็น เอแค่หมู on beef and onion หมูและหัวหอม ไส้จุกๆไง นี่มันเรียกแถวบ้านเรียกปังไว้เฮ้ย <laughs> กินแล้วนะอิตาดากิมัส อย่ากินคำใหญ่เดี๋ยวมันดูไม่เป็นกุลสตรี มันจะดูไม่สุภาพ <laughs> กินคำเล็กๆก็พอ กินคำเล็กๆก็พอ หนึ่งคำ พี่เก๋หวีผมหน่อย อร่อยเลยไม่ต้องหวีผม ไปหวีผม หวีผมแล้ว เออมันติดกันจริงอะ <coughs> หวีแล้วค่ะ ก็คือวันเนี้ย แต่ละอย่างที่กินอะไม่มีอะไรที่ทำให้เราผอมได้ มีแต่ทำให้เรามีพุง กับมีเหนียง ดูซิว่าใน โรงแรมเขามีน้ำให้เราไหม ให้เก๋เดานะ อันนี้น่าจะเป็นตู้เย็น จริงด้วย มีตู้เย็นมีน้ำให้เรา1 ขวด ในตู้เย็น อันกระจิ้วเดียว มีกบด้วยในห้อง กินน้ำแบบคนมีเทส หิวน้ำจัง กินแค่นี้ก็ต้องให้หกอะไรวะเนี่ย กินน้ำแบบไม่โดนปาก จะได้เอาไปกินต่อได้ เปียกหมดแล้ว หนาวเลย พี่เก๋อยู่กับใครล่ะคะ ไม่ได้อยู่กับใครนะ อยู่คนเดียว เห็นเหรอว่าอยู่กับใคร รีวิวโรงแรมอ่ะเปิดไฟก่อน เฮ้ย สว่าง สว่างได้เท่านี้แหละ แล้วไฟนี้ล่ะ เปิดได้ไหม หนาวไหม ไม่หนาว เฮ้ เปิดหรือปิดดี <laughs> เอ้ย พี่เก๋ทำ พี่เก๋ไก่ทำ พี่เก๋ไก่ทำอะไร รีวิวห้องหน่อย ก็ ห้องนี้ เรามาดูว่าห้องนี้มีอะไรบ้าง นี่คือที่นอน นี่คือแหละ ที่เปิดเหรอ เหมือนที่เปิดได้เลย เปิดไม่ได้ โอเคนึกว่าเปิดได้ ก็ไม่มีอะไรนะคะ นี่ก็จะมี เฮ้ย มีม้าสองตัว ม้าหรือหมาให้ทาย ฝันดีครับ ง่วงอะรีวิวโทรศัพท์หน่อยครับ ต้องรีวิวโทรศัพท์อ่ะ อันนี้ก็ ของตกแต่งในห้องนะคะ จะทำการเปิดไฟ ว้าว สวัสดีโจปื้ม โจปื้มเรามาไลฟ์สดกันไหม ตัวเอง เรามาไลฟ์สดกันไหม ไลฟ์ไม่ไลฟ์ กวางหรือม้า รีวิวเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เพิ่งกินเสร็จใช่ไหมแล้วปากมันซีด ทำไม่เป็นทำไมอ่ะ ทำไมทำไม่เป็นอ่ะ กดยังไงอ่ะกดชวนยังไงอ่ะ กดชวนได้ไหม
เฮ้ย สวัสดี อยู่ในรถอยู่เลย
เฮ้ยเราเป็นฝาแฝดกัน
ไปญี่ปุ่นสนุกไหม
จริงเหรอ
กลับวันไหนกลับวันไหน
ก็ดี สนุกค่ะสนุก
เอาเหรอกลับวันที่23หมอกลับกี่โมง
กับ วันที่23
สวัสดี
พี่แนทมาดูด้วย
เอาเหรอ กำลังกลับบ้านเมื่อกี้ไปหาพี่แนทกับพี่เกดมา
อาลิฟมากินข้าว ไปไหน
ใช่
อ้าว สวัสดีค่ะ
เฮ้ยอยากมีแสงมากเลยอยากแบบอยากมีแสงคุยด้วย
ตามมิเชียนมากๆเลยค่ะส่งตรงมาให้ที่ญี่ปุ่นหน่อย
เฮ้ยอยากไปญี่ปุ่นมากเลยอะหนาวไหม
อยากมีแสง ญี่ปุ่นเหรอก็อากาศประมาณ
ก็โอเคนะก็โอเค
7-8 องศาไม่ติดลบไม่หนาวมาก
อุ้ยกินปลาดิบเผื่อด้วยนะ
อ๋อต้องมา
อุ้ยจริงเหรอแต่ชอบกิน
กินปลาดิบเหรอเขากินแต่ไอติมอ่ะ
ปลาดิบกับชาบู
อ่ะเดี๋ยวไปกินปลาดิบกับชาบูแล้วก็บอกกับคนดูว่า
เอ้ย อุ้ยเผื่อมาเจอกันเพราะว่าวันทีู่
ปื้มบอกให้กินปลาดิบกับชาบ
23ใช่ไหมกับ23อ๋อไม่ได้สิเพราะว่าเหนื่อยแต่ว่าถึงกี่ ไม่ใช่ เพราะว่าเผื่อแบบมานัดเจอกันไงกับพี่เกดอะไรอย่างงี้
ฮะ จะมาเหรอ
ไม่
อ๋อนึกว่าจะมาญี่ปุ่น ได้ เดี๋ยวเราไป
อ๋อ
<laughs> ไปเที่ยว
โอเคได้เลย
<laughs> ปื้มบอกจะพูดอะไรวะ
อุ้ยแต่ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนปะเที่ยงคืนครึ่ง
ใช่ นี่ครั้งแรก
เที่ยงคืน38
ที่นี่เหรอใช่
อุ้ยอยากไปมากเลยอ่ะอยากไปญี่ปุ่นมากเลยอ่ะ
เที่ยงคืน 38
ไปอันนี้ดิไปอะไรนะ Universal ป่ะพี่แพทหรือว่าอะไรนะ
นอนแล้ว
เอ้ยนั่นว่าโอซาก้าป่ะ
โอ้ยเอ้ยแต่ว่านี้อยู่โตเกียวใช่ไหม
อุ๊ย
ไหนอ่ะ
อู้ไม่เคยไปเลยอ่ะ
นี่น่าจะไม่ใช่โตเกียวนะน่าจะเป็นภาคเหนือแล้วอะอากิตะ
ไม่เคยไปเลยอ่ะ
อากิตะ
เอ้ยอยากไป อะไรนะ
เดี๋ยวมา
เอ้ยได้เลย
ครั้งหน้าทริปหน้าละกันเดี๋ยวกลับไปเที่ยวที่ไทยก่อน
มาแชร์ด้วยเผื่อหน้าไปมันเป็นเมืองเกี่ยวกับอะไรหรอ อ๋อเหรอ
ไม่รู้ว่ามันเป็นชื่อหมาชนิดหนึ่งใช่ไหม
เหรอ หมาอะไรเขาบอกว่า หมาอะไรนะ
หมา
อ๋อ
หมาอากิตะชื่อเมืองชื่ออากิตะ
ได้
จอยไลฟ
ได้จอย์ได้นะ
กับเกดหน่อย
จอยได้จอย
จอยได้
จ้าเฮ้ย
ได้แต่ปื้ม
มีปะ
จอยไม่เป็นนะ
อยากไลฟ์กับพี่เกดอะ
ไม่เหมือนคนเหมือนนะ
ทำได้ไหม
ต้องให้
สามคนเหรอ
เกดทำป่ะเพราะว่าปื้มทำไม่เป็นหมายถึงว่าแบบต้องเป็นคนแบบเชิญป่ะ
ไม่พี่เกดต้องกดจอยป่ะ
เราก็เชิญ หรือว่าพี่เกดต้องทำเองหรือเปล่า
พี่เกดต้องกดจอยป่ะ
พี่เกดยัง อยู่ พี่เกดมาจอยหน่อยพี่เกด
เฮ้ย เฮ้ยแสงตรงนี้โอเคได้อยู่
พี่เกดไม่อยู่แล้วอะ
โอ้ยอยากไปญี่ปุ่นเนาะอยากไปญี่ปุ่น
แล้วตอนนี้ไปไหนมาแบบไปเที่ยวไปหาพี่เขาที่ร้านดามิเชียนแล้วก็กลับบ้านแล้วเหรอ
ใช่กลับ บ้านแล้ว เพราะว่าร้านปิด พี่เกดกับพี่นัทปิดร้านแล้วก็เลยกลับบ้าน
อืม
อ๋อ
พี่เกดขึ้นเลยค่ะพี่เกดน่าจะไม่ได้อยู่ไลฟ์อะ
จริงเหรอแต่ตอนนี้พี่เกดขับรถนะ
เอ้ยพี่เกดเข้ามากวน
นาง จะคุยยังไง
หรือพี่แหนม
หรือว่าพี่นัท
เป็นคนขับ
เป็นคนขับ
พี่เกด
นะจริงๆมันเลี้ยวขวาได้ปะ
ไม่เป็นไรหรอกนายเลี้ยวมา
เลี้ยว
เกดอะ
อะไรนะ
เป็นอะไร พี่เกดเขาชวนพี่เกดไปละ
กลับวันไหน กลับวันไหน
ตัวขนม
พาชมอากาศกรุงเทพ
ไหนบอกว่า ไหนบอกอยากกลับแล้วไงทำไมไม่รีบกลับ
วันที่ ค่ะ อุ้ย
ปิดเสียงปิดมาเลย
อยากกลับแล้วแต่ว่าซื้อตั๋วมาแล้วก็ต้องอยู่ก่อนตอนนี้
เฮ้ยวันที่ 23 ไปเที่ยวกัน 23กับ
เฮ้ยไม่เอารอก่อน
23 ไปเที่ยวกัน
วันที่24วันที่ 24 23 ยังกลับไม่ถึงเอ้ยหรือว่าถึงแล้วนะ
23กับ กี่โมง
นั่นน่ะสิ คะคิดว่าน่าจะกลับแบบไม่ดึกอะถ้ากลับ ดึกก็เป็น24สิ ต้องกลับ20เช้าแน่ๆหนูเคยรู้อะไรบ้างเนี่ย
24
น้องเก๋ไก่รู้เปล่าว่าน้องโชปื้มเขาซื้อชุดให้น้องเก๋ไก่ด้วยเซอร์ไพรส์ เอ้ยเขาห้ามบอกแต่ว่าเกดบอกความลับนะเนี่ย
พี่เกดพี่เกด
จริงปะ
ไม่ใช่จ
จริงปะ
ริงๆเมื่อ
หรือว่าเอาแหละพี่เกดชงไว้ก่อนอุ้ยจริงเหรอปื้ม
กี้น้องเขามาปรึกษาว่าชุดสวยไหมเกดก็ชุดน่ารักดีเขา
อะไรอ่ะ
รอน้องเก๋ไก่กลับมาจะนัดเจอแล้วก็เอาชุดให้
เดี๋ยววันที่เก๋ไก่กลับมาวันที่อะไร24ปะ
23 สิ
23 24เดี๋ยวรอ
โอ้ยโอ้ย 23
พาพี่เกดพาเกดไปเที่ยวด้วยนะเด็กๆ
จริงเหรอ ไปเที่ยวกันเหรอ เที่ยวหนึ่ง
ได้พี่เกด
อู้
วันก่อนเกดเมา
ว้าวพี่เกดต้อง เที่ยว
กลับมามีชีวิตที่ปกติ
ฮะ
ไม่เกดเมามากวันก่อนตอนนี้เกดยังไม่ไหวเลยยังไม่ค่อยไหวเลย
อ๋อ ทำไมอ่ะก่อนหน้านี้ไม่ปกติเหรอคะ
โอ้โหนี่ขนาดไม่ค่อยไหวอะเนี่ยเธอเป็นช็อตๆเลย
เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวกลับมานัดกินโอมากาเสะกัน
เมา เมาหรือเมาคะ
ได้ชาบูปะล่ะชาบูปะล่ะเผื่อมันไม่อิ่มอะ
โอ มากาเสะ
พี่เกด
ซูชิ
โอมา
เป็นคำ
ไอ อาหาร นะครับเหรอคะ อ๋อ
ใช่
ใช่แล้วก็เลีย
ไอที่แบบ ที่มันกินบนมือใช่ไหม
โอเคแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะ
เลียด้วย โอเคได้ครับ ขอบคุณ มากที่มาไลฟ์ให้คนดูนี่คือทางพี่เกดนะคะพี่เกดคือ พี่เกดที่น่ารักของที่คน
โอ๊ยไม่เลยไม่เลย
ชมพี่เกดเยอะมากเลยนะในคลิปอะบอกว่าเจ้าของร้านดาเมเชียนน่ารักมาก
โอ้ยจริงเหรอ
พี่ได้ ต้องบอก
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหนูแคปให้ดู
แล้วเดี๋ยวกลับ
เดี๋ยวแคปส่ง ให้ดูใช่
จริงเหรอดีใจเฮ้ยเนี่ยลืมนะรีบๆกลับมานัดกันเพราะว่าน้องโชพึ่งเขาเตรียมตัวส่งมอบชุดให้อยู่
คน บอกพี่เกด จริงวะเนี่ยแล้วหนู
แหวกตั้งแต่อก
เออทำแบบ
พี่ชุดแต่ละอัน
แหวกอก
น่ารัก
ของโชปื้มนี่แบบทุกอย่างหนูจะใส่ได้อะ
ลงมาแล้วก็เปิดตรงก้น
พี่เกดปื้มคงไม่ขนาดนั้นเนาะปื้มคงไม่
แหว กอก
อยาก
แหวกอกเปิดก้น
ใส่อยากใส่
พี่เกดเดี๋ยวก่อนปื้มคงไม่ได้อย่างนั้นไหมเดี๋ยวก่อน
ไม่เพราะเมื่อกี้น้องปื้มเอามาให้ดูมันแหวกอกเปิดด้วยจนเกดบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องโกนน้อยกว่านี้หน่อย
คุณ สวยเกินไปไหม
พี่เกดมันแบบมันเนาะเนาะ
ข้างหลังผ่าลงถึงกลางตูดอะ
นี่ พี่ หนูสดแต่ได้
ไม่จริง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 เดี๋ยวไว้แบบกลับมาเจอกันนะ
ได้
คุณนายคุณนายทั้งสองคนนะคะ
ได้ครับกลับดีๆนะ
ได้เล ยเกดไปแบบ
บ๊ายบาย
เกดไปคุยกับ
ได้ค่ะทั้ง
เหล่า follower เถิดไม่เกรงใจ
สองคน
บ๊ายบาย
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 เก๋อ่านเน้นหน่อยโอเคเดี๋ยวไป
บ๊ายบาย ปิดยังไงเนี่ย
บ๊ายบายค่ะ นั่นน่ะสิ พี่เกดกับโชปื้มไปแล้ว เหลือแต่เรา ถ่ายคลิปไหมไม่ได้ถ่ายอ่ะ หรือถ่ายนะ <laughs> ถ่ายค่ะถ่ายนิดหน่อยเดี๋ยวจะถ่ายกลับไปให้ดู ถ่ายว่าเรากินอะไรเหรอหรือว่าถ่ายว่าคน ญี่ปุ่น น่ารักแค่ไหน <laughs> อย่าเพิ่งนอนนะคุยกันก่อน จะไปแล้วว่า ไปแล้วได้ไหม ฮัลโหล มันเปิดเพลงไม่ได้ด้วยค่ะทุกคนแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเหงาถ้าเกิดว่าไลฟ์อยู่คนเดียว ไปดีกว่า มา ค่ะอยู่กับกิจกันเน็ตครับแต่ว่าอยู่กันคนละห้องนี่อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวแต่ไม่เปลี่ยวใจ บ๊ายบาย น้องเก๋สวัสดีค่ะหนาวไหมไม่หนาวค่ะตอนนี้อยู่ในห้องมันมีฮีเตอร์ แต่ถ้าออกไปข้างนอก <coughs> นี่คือสภาพ บรรยากาศข้างนอกค่ะ มีหิมะตกด้วย โอ้ รถถูก ปกคลุมไปด้วยหิมะ อยากเห็นเก๋ไก่เวอร์ชันแซ่บๆอุ๊บ อยากเห็นเหมือนกัน เอาไว้เดี๋ยวจะ ไปใส่พริกเยอะๆนะคะจะได้แซ่บๆ ไปแล้วบ๊ายบายร้องเพลงกล่อมหน่อย โอ้ ไม่เอาดีกว่ามันแปลก พี่เก๋สวยขึ้นมากขอบคุณมากค่ะงั้นก็เดี๋ยวคนสวยไปนอนก่อนนะคะก็ฝันดีทุกคนนะคะ